นั่งอยู่
Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic ไฮยาเล็กกว่า 50 เท่า
มาแล้ว
ผิวดูอิ่มเด้งใน 1 ชั่วโมง
แล้วขนมทำ
Revitalift Hyaluronic Acid Serum ดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซอง ลองเลย L'Oreal Paris
เพราะผิวบอบบางยิ่งเลือกผ้าอ้อมที่อ่อนโยนที่สุดจาก MamyPoko
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic ชุ่มชื่นด้วย jojoba oil พร้อม
ลองตรง
organic species ซึมซับเร็ว อ่อนโยนต่อผิว ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic
ทีเด็ดลูกพี่
ห้าหนึ่งไม้มา
สนับสนุนโดยเภสัช
สวยนะ
Advanced Whitening Serum
ปิดเรื่องไว้เป็นเวลา4 ปีค่ะ ก็มีคนจะมาขอแต่งงานอีกทีหนึ่งค่ะ เขาก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกท่านอาจารย์ที่คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพว่า คุณแม่ฟองทองกับผมเนี่ยทีแรกก็เป็นลูกบุญธรรมกัน แล้วเนี่ยปิดเรื่องราวมา4 ปีที่คุณแม่ไม่ให้บอกกับใคร ตอนนี้ผมไม่ยอมแล้ว ผมรักแม่ ผมรักแม่ฟองทอง ผมไม่อยากให้แม่ฟองทองไปแต่งงานกับใคร แต่ตัวป้าเองอะไม่ได้อยากแต่งงานกับใครแล้ว เพราะว่าเรื่องจริงๆก็คือว่าเราเป็นภรรยาเขาแล้ว เราจะไปแต่งกับใครไม่ได้แล้ว เราจะบาปนะคะ
ถามก็คิดว่าความรักติดอยู่ที่เป็นยังไงครับ
ความรักดีมาก
ไปแล้วของใครละ
ทุกวันนี้นะ ถ้าเข้าห้องน้ำไม่ไหวก็จากรถชนมาหรือว่าจากการเจ็บป่วยของตัวเราที่ว่าเครียดเรื่องการเงินนะคะ
ไปละ
แล้วเวลานั้นน่ะเขาเอาถังสีแล้วก็เขาก็ ตัดฝาแล้วก็เขาก็ปาเขาบอก ที่รัก ที่รักนั่งถังเลยแต่เดี๋ยวผมจะเอาไปเทให้เขาก็เทให้เป็นประจำในระหว่างที่เราเจ็บป่วย
เอาลูกเลี้ยงมาทำผัว เนี่ย
ผมอาบให้เราเลย
แล้วก็เขาก็ล้างเนื้อล้างตัวล้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาก็จูบเขาก็หอมจะไปทำงานทุกวันนี้ก็กอดก็หอมบอกขนาดหน้าก็ยังไม่ได้ล้าง
ลุงทำผัว ลุงทำไอ้ ร้านพักเด็ก กับพระ
อะไรอย่างเงี้ยฟันก็ยังไม่แปรงก็ขอหอมก่อนแล้วจะไปทำงานรปภ
ป้าคิด สาธิการลิ้นทองนะเพราะว่าป้าคิดมีฟันอยู่ซีกหนึ่งนะซีกนั้นอย่าถอนนะก็มีสาธิการลิ้นทองนะอันนี้สาธิกาฟันทอง
ฟัน
ห้ามถอนเก็บไว้
รถชนค่ะรถชนแล้วหน้าคว่ำลงไปฟันเลยร่วงแล้วก็ไปถอนแล้วตอนนี้เหลืออีก5
อ๋อฟันเลยไปหมด
ซี่เขาเป็นห่วงมากที่รักเมื่อไหร่จะถอนหมดเนี่ยผมจะไปหาเงินมาทำฟันปลอมให้คุณคุณจะได้เคี้ยวอะไรได้นี่คุณเคี้ยวอะไรมันลำบากมากเลยนะที่รักเอาที่รักจะฉี่หรือยังที่รักจะอะไรเงี้ย
ห้า เมื่อไรจะถอนหมด คิดป้าคิดป้าคิด ทุกวันนี้ยังนอนกันอยู่ไหมคะ
นอนค่ะ
นอนแบบไหนต่างคนต่างนอนหรือว่า
นอนด้วยกันเขาจะกอดตลอดเลยแล้วแบบโอ๊ยคุณกำลังไม่สบายแต่ขอนอนคนเดียวก่อนได้ไหมไม่ได้ ผมรักคุณ
อ่า
ผมรักคุณนะที่รักเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ
เอ๊ะมันยังไงเนี่ยเขียนนวนิยายได้ไหมเนี่ย
เรื่องจริง
ได้ยังไงเขียนเรื่องนี้ น่ารักอ่ะเมื่อกี้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะคุยอะไรเก็บรายละเอียดตั้งแต่อดีตเล็กๆน้อยๆเอาตังค์ไปซื้อผ้าอนามัยโอ้ยังมาเล่าให้เราฟังเลยเอาตังค์ไปซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยเก็บรายละเอียดทุกนิ้วบอกถ้าเราไม่พยายามที่จะข้ามนะสงสัยพรุ่งนี้ยังไม่จบเลยอ่ะ เรา เป็นยาวเลยนะคะเป็นคนที่พูดเก่งมากมีเสน่ห์ตรงพูดเนี่ยแหละพี่เชื่อแน่แล้วว่าผู้ชายคนที่เสียไปคนแรกที่เป็นมะเร็งไปเนี่ยนะเขาก็คงหลงรักป้าคิดนะคะแบบที่ว่าพอพูดคนเดียวอ่ะเขาคงฟังแล้วก็แบบชอบใช่ไหมคะมีเสน่ห์ในการพูดคนนี้คนหลังเนี่ยคืออย่างที่ไม่รู้พูดนะถูกต้องคนเราเนี่ยความรักมันไม่ได้มาจากจะต้องอายุแก่กว่ากันอะไรกว่ากันถ้าพระเจ้าก็ส่งมาอย่างที่พี่ป้าคิดพูดเนี่ยมันก็ต้องโอเค เราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าก็ส่งอย่างนี้มาให้เราเด็กคนนี้มาให้เราขาวจ้วงตั้งแต่อายุ17ฉะนั้นแล้วเนี่ย ป้าคิดเนี่ยไม่มีพิษไม่มีภัยไม่ได้อะไรกับใครจนมาถึงลูกสาวที่จะเป็นได้ ก็แสดงว่าป้าคิดเนี่ยยอมเด็กคนนี้ ยอมทุกอย่างเด็กคนนี้แสดงว่านับตั้งแต่บัดนี้ไปพี่สู่สนิทหายไปแล้ว ขอให้พี่สู่คนนี้ อวยพรเขาก็อยู่กับเด็กคนนี้อีกกี่ปีดีคะพี่ ก็ที่เราอยู่นะ ถ้าพี่ก็พี่ก็ดีนะคะแล้วก็ขอให้พี่ได้อวยพรนะคะ ขอบคุณสมใจ ขอบคุณค่ะ คนให้อยู่ตรงนี้ ถูกต้องเขาบอกว่าติดตามซีรีส์ แต่ละครได้เลยแล้วก็มีคนดูเยอะมากเลยเพราะว่าพี่เริ่มต้นตั้งแต่ที่ตอนเด็กแล้วตัว แล้วก็บอกคนเนี่ยเขามีคนเลือก เลือก วันแรกนะ ที่มาแลกกับชีวิตของพี่ ทำเป็นละครได้นะ
ไอ้สักทองด้วย
ไม่สักทอง
ไม่สักทอง นะฮะจากซีรีส์เรื่องสมคิดไม้สักทอง
โอ้
นี่ฮะ ทำเป็นละครซีรีส์ได้เลยอยู่ดีๆเอาไม้สักทองมาแลกกับชีวิตของเด็กสาววัยแรกแย้มมีให้เลือกด้วยมีพี่สาวกับน้องสาวคนนั้นก็เลือกพี่สมคิด
โอ้
หลังจากนั้นก็พี่สมคิดเนี่ยก็ได้ ลงหอลงโรงกันมาหัวแฟนก็ด่วนมาจากไปด้วยโรคมะเร็งมีทายาทด้วยกัน3 คนหลังจากนั้นด้วยความที่เราเนี่ยเหงาแล้วก็ว้าเหว
โอ้
เราก็เลยเป็นช่างตัดผมเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่งแล้วก็ไปเจอกับนางเอกอีกหนึ่งคนที่มาปรากฏในซีรีส์เรื่องนี้นั่นคือน้องที่อยู่ที่สมคิดลงสมบัติ
อะไรจริง
แล้วก็เด็กก็เลี้ยงเขามาด้วยความที่เราคิดว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมของเรา แต่พอเอิญด้วยความรักมากมี
โอเค